สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ว่าทำไมภาครัฐลาวนะครับ รัฐบาลลาวนะครับ ถึงเกลียดประชาชนคนลาวนักหนานะครับ แล้วก็พยายามจะบีบทุกวิถีทางนะครับ ให้คนลาวนะครับ ยากจนให้ประเทศกันดารนะครับ แล้วก็ชักศึกเข้าภูมิภาคนะครับ ก็เพราะว่าสาเหตุที่เคยแอดมินบอกมาข้างต้น EP ที่แล้วนะครับ2 EP ก่อนนะครับ เพื่อนถ้ามาไม่ทันไปหาฟังดูได้นะครับ เพื่อนๆชาวลาวลองสังเกตได้นะครับ อะไรนะครับที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนคนลาวนะครับ แล้วก็ของประเทศลาวนะครับ ภาครัฐนี้จะไม่เคยสนใจเลยครับ หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำภาครัฐบาลลาวจะไม่เคยสนใจเลยนะครับ มีแต่จะกลั่นแกล้งนะครับผลักไสไล่ส่งนะครับ คนลาวนะครับ ให้อดอยากลำบากแร้นแค้นนะครับ ดูบ้านๆของเพื่อนๆชาวลาวก็ได้ครับแหมลำบากยากเย็นครับน้อยครับที่จะมีหลังใหญ่ๆจะเป็นผู้ดีส่วนใหญ่ก็เป็นคนของภาครัฐทั้งนั้นนะครับ คนของรัฐบาลลาวทั้งนั้นนะครับ ที่กินดีอยู่ดีนะครับแต่ประชาชนชาวลาวส่วนใหญ่นะครับ ยังยากลำบากอยู่เลยครับเพื่อนๆต้องอพยพเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ และถ้าไม่มีประเทศไทยเขาจะไปทำงานที่ไหนนะครับ เคยมีการทะเลาะกันนะครับ ระหว่างไทยกับลาวนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับ คนลาวนะครับที่อยู่ตลาดนะครับเขาพูดกับแอดมินเองนะครับเขารู้นะครับว่าเขาไม่ชอบประเทศไทย แต่เขาก็พูดขึ้นมาครับเขากลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่มีเมืองไทย เขาจะไปทำงานที่ไหน เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่แค่นี้เองแอดมินฟังมาจากคนลาวแรงงานลาวเลยนะครับ เพราะทำไมแอดมินถึงรู้นะครับ เพราะแอดมินเป็นคนคุยเก่งครับ บางทีมาซื้อของเขาบ่อยๆ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนลาวครับ เราก็แสวงหาสอบพูดคุยครับ พอเราฟังสำเนียงเรารู้อ๋อนี่คนลาวเราก็ถามเขาเขาก็ไม่กล้าโกหกครับ บางคนก็โกหกนะครับแอดมินก็ไม่ได้สนใจนะครับ บางคนเขาไม่กล้าโกหกครับเขาก็พูดก็คุยก็สนทนากันนะครับ ก็สนิทเหมือนเพื่อนเหมือนฝูงกันแหละครับว่าคนลาวหลายคนก็มีนิสัยที่ดีนะครับ แต่มันเป็นส่วนน้อยครับ ส่วนใหญ่และส่วนมากก็ชิงชังโกรธแค้นประเทศไทย เพราะเขาถูกปลูกฝังมาครับเพื่อนๆ สังเกตได้นะครับ เพื่อนๆหลายคนจะรู้เลยครับเวลาคุยกับคนลาวรู้สึกไม่ดีครับรู้สึกว่างงเฮ้ยทำไมมันยากจนแล้วทำไมมันหยิ่งจองหองทำไมมันพูดอะไรที่มันเวอร์วังอลังการทำไมมันถึงทำตัวแหมเหมือนผู้ดงผู้ดีทั้งๆที่จริง ๆ อยู่บ้านนอกแหมน้ำตาจะไหลครับเพื่อนๆแหมถนนดินดงดินแดงหากินก็ลำบากนะครับขนาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยังแพงเลยครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหและแอดมินรู้ได้ยังไงก็แอดมินนะครับถามแรงงานลาวเองนะครับที่เขาจะกลับบ้านนะครับ ว่าอ้าวทำไมขนอันนี้ไปค่าขนมันไม่เปลืองหรอกเขาบอกว่าเป็นของแพงครับเป็นของมีมูลค่าครับ อะไรที่ไปจากเมืองไทยแล้วแหมคนลาวชอบครับ ส่วนใหญ่คนลาวชอบครับ เพราะว่าที่ลาวไม่มีครับมีก็แพงครับ เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆรัฐบาลของลาวบริหารได้เลวระยำตำบอนขนาดไหนครับ แพงทุกอย่างครับแหมดูแล้วก็ยังมีหน้ามาคุยนะแหมมาโชว์นะว่ามีขับรถราคาแพงนะ มีรถนะจากฝั่งลาวมาเที่ยวฝั่งไทย อันนั้นนะมันแค่ส่วนเล็กๆครับไอ้ที่คุณถ่ายมันนะมันรถไม่กี่พันคันเองนะครับน้อยบอกตรงเลยครับนักข่าวไทยไม่รู้เอามาเล่นปะโถปัญญาอ่อนเลอะเทอะไอ้พวกนี้ลองนั่งนับสิครับว่ามันมีกี่คันเอาไอ้ที่ถ่ายมานะบอกตรงครับโอ้เมืองไทยเนี่ยเขามีกันไม่รู้เท่าไหร่นะครับเขารถติดทีนึงเอาไม่ต้องอะไรครับเพื่อนๆเอาแค่งานพลุนะครับที่พัทยานะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่ารถติดทั้งวันทั้งคืนนะครับแหมใครเคยไปดูนะครับดูได้นะครับแหมสมัยก่อนจัดอยู่ที่เมืองทองครับ <laughs> แหมแอดมินก็ไปชมอยู่ครับรถติดทั้งคืนครับติดจนน้ำมันหมดนะครับแหมไอ้แค่รถไอ้เป๋อไอ้ป่องไอ้พวกนี้แหมบอกตรงนะครับร่ำรวยเพราะว่ารีดไถนะครับประชาชนคนลาวอย่ามาคุยเลยนะครับไอ้อย่างนี้อย่ามาคุยไอ้พวกภาครัฐลาวนะครับที่รีดไถแล้วก็มีเงินมาซื้อลงซื้อรถกันนะครับอย่ามาคุยเลยอย่ามาโมทนาไร้สาระนะครับปัญญาอ่อนบ้าบอนะครับ <laughs> แหมมีหน้ามาคุยว่าประเทศตัวเองนะครับเจริญอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อก่อนนะครับตอนเปิดประเทศใหม่ๆเนี่ยโอ้โหโฆษณาครับแหมในแบบเรียนประเทศลาวนี่นะครับเจริญที่สุดในโลก <laughs> โอ้โห สมัยนั้นนะครับแหมลาวเนี่ยใช้ 4G นะครับแซงกว่าแรงกว่าของประเทศไทยโอ้โหน้ำตาจะไหลครับโอ้โหเมื่อ 20 ปีที่แล้วน้ำตาจะร่วงครับแหม แอดทุกวันนี้เป็นยังไงครับเพื่อนพุทโธเสายังไม่ถึงทั้งประเทศเลยและทำไมแอดมินถึงรู้แล้วเพื่อน <laughs> โอ้โหน้ำตาจะร่วงครับเพื่อนๆก็มันมีดาวเทียมนะครับไปถ่ายรูปทางอากาศนะครับ <laughs> แล้วก็มีบริษัทที่เขารับทำสัญญานะครับ <laughs> โอ้โห แหมซอฟต์พาวเวอร์นะครับเป็นศูนย์กลางนะครับทางด้านพลังงานนะครับโอ้โห ไปโย โอ้ยแม่เลวระยำตำบอจริงๆคุยโมโอ้อวดนะครับขี้โมตั้งแต่รัฐบาลมาจนถึงประชาชนเลยนี่แหละครับพอรัฐบาลโง่ประชาชนก็โง่นะครับยังอวยกันอยู่ได้ยังเชียร์อยู่ได้นะครับแหมพอมาถึงเป็นยังไงครับมาถึงเมืองไทยครับตกใจร้องจ้าขาสั่นเลยก้าวไม่ออกโอ้โหหลงไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้โหกรุงเทพทุกวันนี้นะครับมันใหญ่โตเวอร์วังอลังการเลยนะครับถนน2ชั้น3ชั้นนะครับมีรถไฟฟ้าโอ้โหสนามบินนี่และก็สถานีรถไฟนี่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับทั้งของเก่าและของใหม่โอ้โหตอนนี้มันชุลมุนวุ่นวายไปเลยครับตอนนี้ทั่วโลกก็เลยหันมามองสนใจครับยูทูบเบอร์นะครับนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับแหมมาถึงอดใจไม่ได้ครับเพื่อนต้องเอาโทรศัพท์นะครับมาทำเป็นกล้องครับหลายคนไปซื้อกล้องเลยครับเข้าเลยครับเข้า MBK เลยครับไปเซียรังสิตเลยครับซื้อกล้องโอ้โหวุ่นวายครับตอนนี้นะครับเข้าพันทิพย์นะครับแหมก็โฆษณาให้หน่อยนะครับไม่เป็นไรครับไม่ได้ตังค์ก็ไม่เป็นไรครับช่วยเหลือไปครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเข้าไปหาซื้อกล้องนะครับรีบเอามาถ่ายเลยครับแหมพอถ่ายเสร็จแล้วไหมรู้ไหมครับเนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับมีโทรศัพท์ตั้งหลายล้านเครื่องครับโอ้โหมากกว่าประชากรที่มีครับ โอ้โหถ้าลาวรู้น้ำตาจะไหลไปครับเพื่อนๆมีมากกว่าประชากรที่มีนะครับโทรศัพท์ที่เรามีนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเรามีแรงงานต่างด้าวเป็นล้านนะครับพอเขาเอามานับรวมกันนะครับและคนไทยบางคนนะครับมีโทรศัพท์2เครื่อง3เครื่องครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างว่าแหละครับนักธุรกิจบางคนต้องใช้ทำธุรกิจนะครับหลายคนต้องทำงานนะครับแอดมินเข้าใจครับว่า ต้องแบ่งไปโอนบัญชีกลัวครับกลัวจะกดผิดพลาดนะครับโทรศัพท์มันก็เลยเยอะกว่าจำนวนประชากรครับเพื่อนๆแล้วพอถ่ายวิดีโอมาเป็นยังไงครับคนไทยเป็นครับคนไทยมีนิสัยยังไงครับเพื่อน ไทยมุงครับ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับ ก็เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ แม้แต่คนลาวนะครับ ที่อยากจะทำมาหากินก็ยังมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ โดยส่งคลิปมาจากประเทศลาวนะครับ ให้คนไทยได้ดูได้ชมนะครับ แต่คนไทยตอนนี้เป็นไงครับ เกลียดไปแล้วครับ หลายคนนะครับ อย่างน้อย 25% นะครับ unsubscribe ไปแล้วนะครับ เกลียดไม่อยากเจอครับ ทุเรศครับ ไอ้พวกพูดเพราะไหว้งามสันดานทรามนะครับ คนไทยเขาเลยเกลียดเลยครับ แหม ไปด่าเขาว่าเขาเป็นคนลาวนะครับ ไปกล่าวหาว่าอีสานนี่เป็นของลาวนะครับ ไปกล่าวหาว่าคนอีสานเนี่ยเป็นคนลาวนะครับ โคตรมั่วเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ทำคลิปต่อหน้ายกมือไหว้นะครับ ลับหลังนะครับ เปิดช่องใหม่นะครับ พูดอย่างเดียวครับ พูดเป็นภาษาลาวนะครับ ว่าประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ บางคนใช้เครื่องนะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ เปลี่ยนเสียงนะครับ สังเกตได้ครับเพื่อน ใครที่ไปเผลอไปกดนะครับ พวกนี้พูดจาดีครับ แต่เวลาเปลี่ยนช่องนะครับ สร้างช่องใหม่นะครับ มาด่าคนไทยครับ เลวระยำตำบอนนะครับ หากินพิสดารนะครับ คนไทยเขาเลยเกลียดครับ เขาเริ่มรับรู้ไปเรื่อยๆครับ ต่อไปก็จะไม่มีการไป Subscribe ไม่มีการไปสนใจใดๆของพวกนี้นะครับ และประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะเป็นไงครับ ประเทศลาวก็ได้อานิสงส์ครับเพื่อนๆ เห็นไหม นักท่องเที่ยวจากไทยก็ไหลไปเที่ยวลาวนะครับ กลายเป็นว่ารัฐบาลลาวนะครับ ไม่ชอบครับว่านักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวลาวเยอะนะครับ เดี๋ยวคนลาวเขาจะใฝ่คนไทย <laughs> เขาก็เลยนะครับหาเรื่องหาราวนะครับ กล่าวหาว่าเราเป็นโจรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นู่นแหละครับ ไปดึงทัวร์จีนเข้ามาก็ดีครับ แหม คนไทยจะได้ไม่ต้องเอาเงินไหลออกไปให้ประเทศลาวนะครับ ดีด้วยครับ เพราะว่าไปทีไรนะครับ คนลาวก็ชอบเอาเปรียบครับ มีสันดานเดียวกับประเทศทาสเลยครับ แหม เพื่อนๆจะรู้เลยนะครับ ไม่ต้องให้มีแอดมินบอกมากนะครับ คนเคยไปลาวนะครับ บอกเลยส่วนใหญ่นะครับ คนอีสานนะครับ ไปครั้งเดียวนะครับ บอกเข็ดจนตายครับ บอกตรงครับ แม้แต่คนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ไปนะครับ เคยไปลาว เขาพูดเลยครับ พูดเสียงเดียวกันเลยครับ ครั้งเดียวเข็ดจนตาย ครั้งเดียวเกินพอครับ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เขาก็ยังพอทนพอรับได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าสันดานของคนลาวนะครับ ที่คนไทยส่วนใหญ่เขารับไม่ได้ครับ ไปเอาเปรียบเขามากๆนะครับ เขาให้ครับ คนไทยอะเขาไม่พูดหรอกครับ เขามีน้ำใจเขาให้ครับ เขาคิดว่าทำทานครับ แต่ว่าลับหลังเขาก็ไม่ชอบครับ บอกตรงครับ ในใจลึกๆเขาก็ไม่ชอบ เดี๋ยวไปเจอ EP หน้าครับ